ไปเที่ยวกันไหม แล้วแม่ก็สต็อป สวัสดีครับ พบกับช่องไปเที่ยวกันไหมวันนี้ออโต้กับแม่ มาวัดจีนที่ห้วยบงนะครับอำเภอพร้าว นี่ครับเราจะพาไปดู นี่นะครับ จะให้เพื่อนๆได้มาดูกันครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นมังกรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามครบ50เราจะพาไปวัดหลวงปู่แหวนนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้มีนกพิราบ นี่ก็เป็นทางขึ้นไป นี่นะครับ นกบินเยอะมากเลยครับผม สวัสดีครับ ถ่ายคลิป ครับ นี่นะครับ นี่นะครับข้างบน นี่คือวิวรอบๆนะครับ มีภูเขา นี่ครับเรากำลังลงขาสั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระข้างในนะครับ ท่านผู้ชมขอพรที่เสาเข็มได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศวิวเมืองพร้าว นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะพาไปไหว้พระแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าถ้าใครขอพรจะสมหวังนะครับ ให้ท่านเพื่อนๆขอพรได้นะครับ นี่นะครับ พระเต็มเลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลิงกับลูกลิงนะครับ อันนี้ลิงกอดน้ำเต้า อันนี้ พระแม่กวนอิมปางกอดลูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆขอพรได้นะครับ นี่ครับ ใครอยากให้ผมไปไหนคอมเมนต์ได้นะครับ นี่นะครับ ขอพรได้ครับ ขอพรได้ ขอพรกันเลยครับ โอเคครับ วิวเมืองพร้าวครับ นี่ก็เป็น สิงห์ครับ สิงห์จับลูกประคำมาไว้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวัดไทยอยู่กับวัดจีนนะครับ นี่นะครับ รูปพี่ลิง นี่ก็รูปพี่ลิง โอเคนะครับ เรามาอยู่ในวัดต้องเข้าใจนะครับ เราเสียงดังไม่ได้ เสียงดังได้ผม พูดดังกว่านี้ครับ นี่จะเป็นพระแม่ธรณี อันนี้เป็นมังกร นี่เป็นเต่าครับ นี่นะครับ มีองค์มังกรด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับอีกฝั่ง ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหาพระแม่นะครับ ท่านขอ50ครับผู้ติดตาม50ถ้าครบ50เราจะพาไปวัดหลวงปู่แหวนนะครับ นี่ครับพี่ลิง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เห็นวิวรอบๆเลยครับ นี่นะครับวัดจีน นี่คือวัดจีนครับ ครับ อันนี้ลมกำลังแรงเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดเลยครับ ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยครับผมฝนกำลังจะตกครับ ขอบคุณครับ กราบขอบคุณนะครับ ตอนนี้ได้จบคลิปไปแล้ว ขอผู้ติดตาม50ถ้าครบ50เราจะพาไปวัดหลวงปู่หง นะครับ โอ้หลวงปู่แหวนพูดผิดครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องไปเที่ยวกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ